สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ เล่นว่านอ่านตำราตอนที่193ว่านม้าแดง เราเคย อ่านเรื่องว่านม้าไปแล้วนะคะ ทีนี้ก็เหลือแต่ม้าตัวอื่นๆ เพราะมันจะมีม้าหลายชนิดมาก แต่ถ้าในเล่มนี้ก็จะมีม้าแดงม้าว่านม้าว่านม้าห่อ แล้วก็ว่านม้าสีหมอก จริงๆถ้าในปัจจุบันก็จะเห็นมีว่านม้าขาวว่านม้าเหลืองด้วย ดูซิว่าในเล่มนี้จะมีไหม แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะจัดหมวดไว้ด้วยกัน แต่ก็ไม่แน่ลองอ่านไปเรื่อยๆพร้อมๆกันเนาะ ว่านม้าแดงใบเหมือนว่านนางล้อม ทำไมใบเหมือนว่านนางล้อมอ่ะ ว่านนางล้อมก็จะเป็นกลุ่มพับพึงใบเล็กๆอะค่ะ กระดูกใบแดงตลอดใบ หัวเหมือนหัวขมิ้น เป็นไปได้ไหมที่ว่าก็คือใบเขาเล็ก เพราะว่า แบบใบแบบว่านพวกเพชรน้อยอะค่ะ กระดูกใบแดงตลอดใบ หัวเหมือนหัวขมิ้น สีในหัวขาว สรรพคุณรสเผ็ด ร้อน แก้ปวดเมื่อย และคงกระพันชาตรีวิเศษนัก เมื่อกินเสกด้วยนะโมพุทธายะ อีกในหนึ่งเรียกปัดตลอดก็เรียก ก็แสดงว่าปัดตลอดเนี้ยมีหลายตัวเนาะ สรุปแล้วว่านม้าแดงนี้หัวเหมือนขมิ้น ใบเหมือนว่านนางล้อม กระดูกใบเป็นสีแดง แล้วก็สีในหัว เป็นสีขาว และมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ว่านปัดตลอดนะคะ